ไม่ใช่เล่นๆ
หุยอันนี้ก็พูสวย อุ้ยอันนี้ก็หอม อันนั้นก็ลูกใหญ่ดี ตัดสินใจไม่ได้เลยอะ ทุเรียนยังมีหนามสตรีงามก็ต้องมีพุงสิ เพราะฉะนั้นซีซั่นเนี้ยคือกินให้จุกๆไปเลย คือเอาให้แน่นเอาให้เต็มนะจ๊ะ ไม่ต้องพร่องกันไปเลย เอา อะไรเนี่ยถึงว่าเหมือนมีคนมองจ้องอยู่ตลอดเวลา ฉันไม่ได้คิดไปเอง ยังตามมาอีก คราวที่แล้วเนี่ยพี่พาไปทานผลไม้ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียนกับพาณิชย์ Fruit Festival กันไปแล้ว นี่ยังตามมาอีกเหรอคะเนี่ยไม่ปล่อยให้พักกันเลยใช่ไหม แต่นอกจากจะมาซื้อทุเรียนแล้ววันนี้พี่มีภารกิจต้องไปซื้อสบู่ยาสระผมสบู่ยาสระผม เยอะแยะมาก เพราะว่าต้องซื้อของเข้าบ้านไง แต่ด้วยความที่แบบ เงินก็แบบมีเยอะ แต่ว่าเออก็จำกัดอยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นน่ะ mission ของพี่วันนี้ก็ต้องซื้อของให้ได้ตาม list แต่ว่าต้องใช้เงินเท่านี้ แต่พี่ว่าพี่ก็มีวิธีอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวตามพี่มาค่ะ แต่ขอเลือกทุเรียนก่อน ทุกคนค่ะ และพี่ได้ warp มาที่หน้างานนี้แล้วค่ะ พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot สิบแปด สี่มุมเมือง วันนี้มีการ kick off เกิดขึ้นด้วยนะคะ ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ค่ะ ซึ่งงานนี้บอกได้เลยว่าเขาจะจัดทัพสินค้าต่างๆ นานานะคะ มาลดราคาในราคาประหยัดแล้วก็คุ้มค่าสุดๆไปเลยค่ะ และในงานจะมีอะไรบ้างที่น่าสนใจตามพี่ไปค่ะ หุยลดราคาจาก หกสิบ เหลือ ห้าสิบ บาท แล้วยังหนึ่งแถมหนึ่งอีกอ่ะ เฮ้ย ถือว่าลดเยอะมากนะคะเนี่ย โอ้โห แล้วก็หลายรายการด้วยกันอ่ะบอกเลยเลยค่ะว่างานนี้นะคะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ รายค่ะ ลดราคาใน เจ็ด หมวดสินค้าด้วยกัน ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ลดราคาถึง หนึ่งพันแปดร้อย รายการค่ะ ซึ่งลดสูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนคือแบบอ๋อเยอะมากใครที่จะมาซื้อของเข้าบ้านนะคะ ก็มาซื้อได้เลยเพราะว่าเขาลดทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค เช่น ผลิตภัณฑ์ซักล้างนะคะ หมวดอาหาร หมวดซอสปรุงรส หมวดเครื่องเทศเป็นต้นค่ะ
นอกจากนี้นะคะเขายังมีสินค้าราคาพิเศษอีกด้วยทุกคนนี่เลยหมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยหกสิบ บาทต่อกิโลกรัมค่ะน่องไก่ติดสะโพก หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม สายหวานก็มาน้ำตาลถุงละ หนึ่ง กิโลกรัม จำหน่ายราคา สิบแปด บาทนะคะ น้ำมันปาล์มขวดละ ห้าสิบเก้า บาท ไข่ไก่เบอร์ เอ็ม ตกฟองละ สามบาท สิบหก สตางค์เท่านั้น ข้าวหอมมะลิถุงละ ห้า กิโลกรัมค่ะ หนึ่ ร้อยยี่สิบ บาท ส่วนข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถุงละ ห้า กิโลกรัม ราคา แปดสิบเก้า บาทค่ะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปได้เยอะเลยทุกคน และต้องบอกนะคะว่าการจัดงานในครั้งนี้เป็นการเสริมจากโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนที่มีกว่า หนึ่งร้อย จุดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ เพื่อช่วยลดค่าครองชีพให้กับประชาชนอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งจุดแรกได้จัดที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์ ส่วนครั้งต่อไปจะจัดที่ศูนย์เคหะชุมชนห้วยขวาง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนครั้งที่สามจัดวันที่ สามถึงห้า มิถุนายนนี้นะคะ ที่สนามฟุตบอลเคหะชุมชนร่มเกล้า และครั้งที่ สี่ วันที่ สิบ ถึง สิบสอง มิถุนายนค่ะ ที่ศูนย์ลานกีฬาบางขุนเทียนเคหะชุมชนธนบุรี สาม ส่วนในต่างจังหวัดนะคะ พาณิชย์จังหวัดจะเป็นผู้พิจารณาตามความเหมาะสมต่อไปค่ะ
โอ๊ยดูคาร์ซีทซะหน่อยค่ะ เพราะว่าที่มีอยู่ก็ใกล้จะคลอดแล้วคลอดทุกเช้าเลย <laughs> ไม่ใช่ค่ะทุกคน จากกระแสข่าวนะคะที่บอกว่าเด็กอายุไม่เกิน หก ขวบระหว่างนั่งรถเนี่ยต้องใช้คาร์ซีทใช่ไหมคะกรมการค้าภายในก็ได้มีการกำกับดูแล โดยเชิญห้างสรรพสินค้าแล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆมาหารือนะคะ ว่าจะไม่มีการปรับขึ้นราคาเด็ดขาด และในงานนี้ก็ยังมีการลดราคาคาร์ซีทอีกด้วยค่ะ อืม ทุกคนค่ะพี่ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะ ได้ของครบอัดแน่นมากพอใจมากด้วย แล้วก็ยังประหยัดเงินในกระเป๋าอีกด้วยค่ะ กับงานนี้พาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน Lot 18 สี่ มุมเมือง ถ้าเกิดใครอยากจะช้อปปิ้งของดีราคาประหยัดแบบพีนะคะ ก็สามารถซื้อหากันได้ตามสถานที่ที่พีบอกไปก่อนหน้านี้เลยค่ะ วันนี้พี่ต้องกลับก่อนแล้วเพราะว่าของหนักมาก อย่าลืมติดตามคลิปกับไม่ใช่เล่นๆได้ใหม่นะคะ ทาง DIT Channel วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ โอ้ย หนัก ไปค่ะ